กินน้ำหวานเหรอ กินอะไรอ่ะ
ไฟเบอร์
บอก พกมาด้วยอ่ะนะ
เอามาด้วยซองแค่นี้
โอ้ กินรสเมลอน ตอนนี้อยู่ร้านตำเลยนะนวลจันทร์นะคะทุกคน กินเสร็จแล้วก็กินไฟเบอร์ น้องก็กินน้ำหวานเนี่ยเขาถามว่าแบบทานกี่เซตเห็นผล
แล้วแต่บุคคลไม่ได้บอกว่าเห็นผลคือต้องเห็นผลอะไรก่อนถ้าเรื่องนอนๆไม่ได้เค็มแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าคนกินแล้วน้ำหนักลงเอง เพราะว่าลงที่ลงเพราะว่าการเผาผลาญดีขึ้นระบบขับถ่ายดีขึ้นเขาก็เลยนอนๆลงแต่ว่าสิ่งที่เคลมเลยก็คือกินไปหนึ่งซองเนี่ยรู้เรื่องตื่นเช้ามาพุงแบนราบเพราะว่าเราขี้ออกแค่นั้นเอง
แล้วก็แบบว่า
หนึ่งซองรู้เรื่อง
ไอ คำถามที่แบบเห็นเยอะมากเลยก็คือว่าหนึ่งกล่องอ่ะมามีทั้งหมดกี่ซอง ห้าเหรอ โอเคกดตะกร้านะคะทุกคน